สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ว้ายมันเป็นจังสี่ได้จังไดแมนอยู่บ่ล่ะพี่น้อง หรือนักทีมดังไทยลีกเล็งคว้ามาซาอิชิคุมทัพ ว้ายถ้าจะดึงไปคุมทัพก็ต้องออกจากทีมสัตว์ไทยก่อนตัวนอ เรื่องมันมาจังไดมันมีอีหยังข้างในอยู่บ่พี่น้อง สโมสรบีจีปทุมนะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกกำลังตกเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทย กระแสมาแรงอย่างมากลือหนักเล็งคว้าตัวมาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น ที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามาคุมทัพในอนาคตอันใกล้ ก่อนหน้านี้นะครับบิ๊กประวิน พิรมภักดีท่านประธานสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง หลังผลงานของทีมไม่เป็นไปตามเป้า ตามมาด้วยสุภชัยคมศิลป์ที่ตัดสินใจลงจากเก้าอี้กุนซือหลังเกมบุกพ่ายเทมนิสโรเวอร์ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2 โดยสโมสรได้แต่งตั้งวลาดิเมียร์ วูโยวิช ผู้ช่วยโค้ชขึ้นทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราว กระแสล่าสุดชี้ว่าหากอิชิอิไม่สามารถพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะใน2นัดสำคัญกับไต้หวันในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกเดือนตุลาคมนี้ได้มีโอกาสสูงนะครับที่เจ้าตัวจะหลุดจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติและนั่นจะเปิดทางให้บีเจเดินหน้าดึงตัวเขามาเป็นกุนซือคนต่อไป ว้าย กระสันแนวนี้ก็ ถ้าแพ้หรือว่าได้ไปอันเอเชียครับ 2027 ก็สิบ่ถือปลดบ่ล่ะครับพี่น้อง คุมบีจีนะฮะโอ้โหรับรองรายได้เยอะแน่นอนนะฮะเดือนละล้านนี่เอาไม่อยู่นะฮะ สื่อจีนตีข่าววิเคราะห์ทีมชาติไทยหลังร่วมกลุ่มศึกใหญ่ระดับทวีป สื่อจีนรายงานข่าวพร้อมวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมชาติไทยชุดอยู่ 23 ปี หลังถูกจับสลากมาอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมกับจีนอิรักและออสเตรเลีย ในศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2026 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยรอบแบ่งกลุ่มจะคัดเพียงทีมแชมป์และรองแชมป์เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป ก่อนการแข่งขันทีมชาติไทยU23 ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงองตระกูล มีโปรแกรมเดินทางไปอุ่นเครื่องที่จีนซึ่งสร้างความกังวลให้กับฝั่งเจ้าถิ่นว่าการดวลกันก่อนรอบจริงอาจทำให้เสียเปรียบในด้านการเก็บกลยุทธ์ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าการยกเลิกเกมในเวลานี้เป็นเรื่องยากแล้วเนื่องจากขั้นตอนการจัดการเดินทางและโปรแกรมแข่งขันถูกวางไว้แล้ว ทั้งนี้สื่อจีนได้วิเคราะห์คู่แข่งร่วมกลุ่มโดยมองว่าอิรักยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งในระดับเอเชีย มีพัฒนาการเยาวชนที่ต่อเนื่องและระบบการเล่นที่ยืดหยุ่น ขณะที่ออสเตรเลียมีข้อได้เปรียบเรื่องสรีระและทักษะ ซึ่งในเกมล่าสุดเสมอกับจีน 0-0 แสดงเห็นถึงเกมรับที่เหนียวแน่น สภาพร่างกายที่สูงใหญ่ และการเล่นที่รัดกุม สำหรับทีมชาติไทย จีนมองว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การส่งบอลที่แม่นยำ การวางตำแหน่งที่คล่องตัว และการโต้กลับที่รวดเร็ว จะเป็นบททดสอบสำคัญของแนวรับจีน แต่ถึงอย่างนั้น สื่อเจ้าถิ่นก็ยังประเมินว่าการเจอกับทีมไทยคือโอกาสที่ทีมจีนจะคว้า3แต้มได้มากที่สุดนะครับ ก็ล่องเมืองเด้อบอยานดอก พี่น้องเอ่ย ว้ายมึงก็เป็นจังซี่บักเขมรสุดช็อกนะครับทีมเดียวในอาเซียนไม่มีชาติใดแข่งด้วยฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม เรื่องสิละมึงอย่าเฮ็ดโตทุเรศมึงไผอยากแข่งกับมึงแล้ววัดตานี่ ชาติเดียวในอาเซียนไม่มีใครแข่งด้วย เขมรสุดช็อกนะครับทีมชาติกัมพูชากลายเป็นทีมเดียวในภูมิภาคอาเซียนที่ไม่มีโปรแกรมลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้หลังจากตกรอบเพลย์ออฟศึกเอเชียคัพ 2027 และยังไม่มีชาติใดติดต่อมาขออุ่นเครื่องด้วยนะฮะ แนวในคะแนนฟีฟ่ามึงก็สิขยับระบักเขมรนั่นหมายความว่าทัพกัมพูชาชุดใหญ่จะไม่มีเกมการแข่งขันต่อเนื่องนานกว่า 4 เดือนแล้วนะครับนับตั้งแต่ลงสนามนัดล่าสุดพบกับทีมชาติทาจิกิสถานเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นความน่ากังวลอย่างยิ่งต่อแฟนบอลกัมพูชาในการเตรียมทีมชาติของกัมพูชา ที่อาจส่งผลต่อพัฒนาการและความต่อเนื่องของนักเตะในการแข่งขันระดับนานาชาติและอาจทำให้ระดับความสามารถของกัมพูชาตามหลังชาติในย่านอาเซียนมากยิ่งขึ้นอีกนะฮะ จังสี่ละ กูบอกมึงแล้วว่าอย่าเฮ็ดแนวบ่ดีปุ้งไผอยากเล่นนะมึงแล้ว ด่วนสุดช็อกทีมดังเวียดนามปาดหน้าไทยลีกเปิดตัวแฮร์รี่คิวเวลเอาใส่ว่าสิมาเมืองไทย สะเทือนวงการลูกหนังอาเซียนนะครับเมื่อฮานอย FC สโมสรดังแห่งศึกวีลีกลีกเวียดนามประกาศแต่งตั้งแฮร์รี่คิวเวล อดีตกุนซือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สโมสรตัดสินใจแยกทางกับมากาโตะเทโกโรโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นเนื่องจากผลงานในลีกไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก่อนจะหันมา มอบความไว้วางใจให้กับแฮร์รี่คิวเวลในวัย 47 ปี ที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในไทยลีกอย่างพลังการ FC ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันสโมสรพลังการ FC ทีมดังจากไทยลีกพยายามติดต่อที่จะคว้าตัวแฮร์รี่คิวเวลมาเริ่มทีมแล้ว การเข้ามาของอดีตสตาร์ดังทีมชาติออสเตรเลียและลิเวอร์พูลรายนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันให้กับวีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามเป็นอย่างมากและเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากลีกเวียดนามพยายามยกระดับมาตรฐานสโมสรสู่ระดับเอเชีย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะ ก็สงสัยได้ค่าเหนื่อยเยอะนะฮะเข้าไปแบบว่าเป็นอย่างหรอกครับไทยลีกกระมวลคือเก่าน่ะละ นิโคลัส มิเคลสันนะครับเผยความแตกต่างระหว่างลีกเยอรมันและลีกเดนมาร์ก นิโคลัส มิเคลสันนะครับฟูลแบ็กทีมชาติไทยของเราเผยผ่านสื่อท้องถิ่นของเยอรมันในการค้าแข่งกับ เอลฟาส เอลเวสเบิร์กทีมในลีกรองของเยอรมันในฤดูกาล 2005-2006 เป็นครั้งแรกโดยยอมรับว่ามีความแตกต่างกันมากกับการเล่นในลีกเดนมาร์ก นิโก้ในวัย 6 ปีนะครับลงสนามให้กับต้นสังกัดเอลเวสเบิร์กในลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว 4 นัดนะครับรวม 69 นาที มีส่วนช่วยให้ทีมรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนแข่งไป 7 เกมมี 16 แต้มตามหลัง FC พาเดนบอลทีมจ่าฝูงแค่ 1 แต้มเท่านั้น บุนเดสลีกาเยอรมัน 2 มีความแข็งแกร่งมากกว่าครับ ที่นี่เกมเร็วมากมันเทียบกันไม่ได้เลยกับตอนที่ผมเล่นกับ OB โอเนเซ่หรือทีมชาติไทยผมดีใจครับที่มาเล่นที่นี่และต้องเรียนรู้อะไรอีกมากจากที่นี่ครับ ตอนนี้สถานการณ์ของทีมก็กำลังดีครับผมรู้ว่านี่คือวิธีเดียวที่จะทำให้ทุกคนในทีมได้เรียนรู้และพัฒนา ไปพร้อมๆกันครับ และนี่คือก้าวต่อไปในการค้าแข่งของผมนิโก้กล่าว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเอลฟาวส์เอลเวสเบิร์กนะครับทีมของนิโคลัสมิเกลสันจะออกไปเยือนมักเดเบิร์กในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 ฤดูกาล 2005-2006 แมตช์เดย์ที่ 8 ในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 18.30 นาฬิกานะครับเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ